ตุนมากพอยเปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปังถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม Honkai Star Rail ใช้แค่ ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมถูกเหมือนแจกไวเหมือนติดจรวด ได้แล้วที่เว็บไซต์หรือในไลน์เติมไวจัด .com และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมต่างๆ ได้ที่เพจตุนมากพอยได้เลย
สวัสดีชาว Honkai Star Rail ทุกคนนะผม วันนี้นะครับเราอยู่กับ แปด อันดับตัวละครปั้นแล้วได้ใช้แน่นอน เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยอันดับพวกนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่ามาจากประสบการณ์ส่วนตัวของผมเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งอันดับพวกนี้เนี่ยในบางอันดับนะครับจะมีตัวละครอัดกันอยู่เกิน หนึ่ง ตัวนะครับ อาจจะเป็น สอง ตัวอาจจะเป็น สาม ตัว นั่นก็แล้วแต่อันดับไปนะครับผม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ เรามาเริ่มกันที่อันดับที่แปดครับผม อันดับที่แปดเนี่ยจะยกให้ สาม ตัวละครครับ หนึ่งจะเป็นตัวของเฮอร์ต้านะครับ สองจะเป็นตัวของเปล่า และ สาม จะเป็นตัวของทิงหยุนนะครับผม ทั้ง สาม ตัวละครนี้เนี่ยเป็นตัวละคร สี่ ดาวนะครับ ซึ่งณ patch ปัจจุบันมองว่าไม่ได้หายากนะครับ เพราะว่าทั้ง สาม ตัวละครนี้มักจะมาใน rate up บ่อยนะครับ โดยเฉพาะตัวของเฮอร์ต้าเนี่ยนะครับ มีแจกใน Simulation Universe ด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนควรจะมีอยู่แล้วนะครับ ซึ่ง สาม ตัวละครนี้เนี่ยใช้แตกต่างกันเนาะ อย่างเช่นตัวของเฮอร์ต้าเนี่ย เฮอร์ต้าจิ๋วเนี่ยนะครับ สามารถเอาไปเล่นในตัวของ Pure Fiction ได้ดีมากๆนะครับ ซึ่งเป็นตัวละครฟรีที่ลง Pure Fiction ยังอยู่ในโกงอยู่เลยนะครับ แล้วสามารถไปได้กับหลายตัวละครที่เป็นตัวละคร limited ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยควรปั้นไว้แน่ๆครับสำหรับคนที่ยังแบบตัวละครไม่มีหรือว่ายังไม่มีตัวลง Pure Fiction สักหนึ่งห้องเนี่ยเฮอร์ต้าสามารถช่วยคุณได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งสำหรับคนเล่นใหม่เนี่ยนะครับ ตัวของเฮอร์ต้าเนี่ยเอาไปเล่นตัวของ Simulation Universe โลกที่ เจ็ด เวลาเจอกวางด้วยนะครับ เพราะว่าตัวของกวางเนี่ยมันแพ้น้ำแข็งเนาะ แล้วจะไปจะต้องเอาตัวละครตีหมู่เข้าไปเพื่อเคลียร์ตัวของเถาวัลย์ด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ เรายังสามารถเอาเฮอร์ต้าเนี่ยไปสู้กับตัวของบอสแมลงได้เหมือนกัน บอสแมลงตัวสีฟ้าใน quest ของเหมยนะครับ ตัวนั้นแพ้น้ำแข็งเหมือนกันเนาะเฮอร์ต้าก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวที่พาผ่านได้เหมือนกันเนาะสำหรับคนที่ยังไม่มีตัวตีหมู่ธาตุน้ำแข็งนะครับ ประมาณนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเฮอร์ต้านะครับติดอันดับนี้แน่นอนนะครับ ต่อไปครับเปล่าครับ เปล่าเนี่ยเป็นตัวละครที่ต้องบอกว่าอเนกประสงค์นะครับ เพราะว่าหนึ่งก็คือสามารถลบ buff ได้นะครับ ซึ่งไอการลบ buff เนี่ยสมัยนี้อาจจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่เก่งมากๆเลยของเปล่านั่นคือการลดพลังป้องกันของ monster ครับ ซึ่งลดเยอะมาก ยิ่งถ้าเกิดว่าตัวของเปล่าคุณใส่ แอล ซี หน้าลูก้าเข้าไปเนี่ยนะครับ ผมบอกเลยลดพลังป้องกันเยอะสุดๆนะครับ ซึ่งตัวละครของเปล่าเนี่ยเป็นตัวละครที่คุณไม่ต้องสนใจเลยเลย เราแค่ทำตัวของ speed และอัตราการสร้างสถานะนะครับ เพราะนั้นเปล่าเนี่ยเอาหลักๆแล้วแทบจะไม่ต้องใช้ skill ต่อสู้ตัวเองเลยด้วยซ้ำนะครับ เพราะนั้นมันจะปั่นแต้มได้รัวมากนะครับ บวกกับว่าลดพลังป้องกันมอนได้อีกนะครับ เพราะนั้นเนี่ยสามารถใส่ได้กับทุกทีมที่ขาดตัวละคร อย่างเช่น คุณอาจจะเล่นตี้น้องข้าวแล้วคุณอาจจะขาดสักตำแหน่งหนึ่งคุณอาจจะไม่มีทิปปี้ คุณใส่เปล่าได้ นะครับใส่เปล่าไปลดพลังป้องกันมอนอ่าแค่นี้ทั้งทีมก็แรงขึ้นแล้วนะครับหรือแม้แต่กระทั่งจะเป็นทีมอื่นก็ตามครับต่อให้เป็นทีมไพนอนเปล่าก็เล่นได้แน่นอนว่าเปล่าเนี่ยไม่ได้ช่วยเรื่อง stack เปลวไฟของไพนอนก็จริงนะครับแต่ตัวของเปล่าเนี่ยสามารถลด def มอนได้นะครับก็ให้เปล่าลด def มอนก่อนแล้วไพนอนค่อยแปลงร่างก็ยังได้เหมือนกันนะครับประมาณนี้อ่ะนี่ก็คือความสามารถของเปล่าค่อนข้างที่จะอเนกประสงค์มากๆนะครับต่อไปนะครับผมก็คือตัวของทิงหยุนนะครับทิงหยุนเนี่ยเป็น support สี่ดาวที่สามารถ gen พลังงานได้นะครับซึ่งแน่นอนว่าเป็นแค่ตัวเดียวนะครับนี่คือตัวเดียวที่สามารถ gen พลังงานได้ถามว่า gen ได้เยอะไหมถ้าเกิดว่ายังไม่ถึง อี หก จะ gen ได้ประมาณห้าสิบหน่วยแต่ถ้าเกิดว่า อี หก แล้วจะ gen ได้ที่หกสิบหน่วยนะครับทิงหยุนเป็นตัวที่แจก เอ ที เค นะครับด้วยนะผมแล้วสามารถปั่นแต้มให้ทีมได้ค่อนข้างเยอะต้องบอกว่า ดี พี เอส ทุกตัวที่ใช้ไม้ตายที่สามารถใช้พลังงานได้เลยนะครับทิงหยุนมักจะเป็นตัวเลือกแรกๆเสมอที่จะเอาไปเล่นนะครับเพราะถ้าเกิดว่าคุณไม่มีหัวคุณไม่มีซันเดย์ตัวละครที่ gen พลังงานได้มันคือทิงหยุนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตัวละครตัวนี้เลยติดอันดับตัวละครหน้าปั้นเสมอมานะครับเพราะนั้นนี่คืออันดับที่แปดนะครับสามตัวละครนะผมอ่ะเราไปดูอันดับที่เจ็ดกันบ้างครับอันดับที่เจ็ดเนี่ยแน่นอนว่าจะต้องเก่งกว่าสามตัวที่ว่ามาแน่นอนนะครับผมนั่นก็คือตัวของรวนเหมยนะครับรวนเหมยเนี่ยนะครับตั้งแต่ patch ที่เข้ามานั่นก็คือ หนึ่งจุดหก เนี่ยนะผมบอกเลยว่าไม่เคยตก meta ถามว่าเป็นเพราะอะไรรวนเหมยเนี่ยมี buff ที่อเนกประสงค์มากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มโบนัส damage จะเป็นการทะลวงธาตุนะครับหรือว่าจะเป็นการที่เพิ่มทำให้เรา break monster เร็วขึ้นนะครับหน่วง action มอนได้อะไรประมาณนี้รวนเหมยก็เลยเป็นตัวละครที่อเนกประสงค์มากๆเอาง่ายๆครับมันค่อนข้างที่จะคล้ายๆกันกับตัวของเปล่านะครับถามว่าคล้ายกันยังไงเปล่าเนี่ยสามารถใส่ไปได้ทุกทีมถูกไหมตัวของรวนเหมยเองก็ใส่ไปได้ทุกทีมครับไม่ว่าคุณจะเล่นทีม hyper carry คุณจะเล่นทีม DoT นะครับคุณจะเล่นทีม super break นะครับทีมอะไรก็ตามนะครับถ้าที่มันยังว่างอยู่คุณยัดรวนเหมยไปได้เลยนะครับและแน่นอนใน Apocalypse Shadow รวนเหมยยังเป็น tier ศูนย์ตลอดมานะครับห้องไหนก็ตามที่มีรวนเหมยเล่นง่ายเสมอเพราะ Apocalypse Shadow เน้นเบรกมอนนะครับเพราะนั้นตัวของรวนเหมยครับถือว่าเป็น key หลักในการสำคัญในการเบรกมอนเลยด้วยซ้ำนะครับเกมนี้ถ้าเกิดว่าคุณสามารถเบรกมอนได้มันสามารถขาด action ของมอนได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นตัวของรวนเหมยนะครับก็เลยมาอยู่ณตรงนี้นะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นตัวละครยุคเก่าไปหน่อย buff อะไรเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสั้นนะครับอยู่ได้ไม่ uptime ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนตัวละครยุคใหม่เพราะนั้นก็เลยอยู่อันดับที่เจ็ดแต่แน่นอนครับสมัยนี้แจกฟรีกันแล้วนะสำหรับตัวของรวนเหมย แอล ซี เองเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเติม บี พี เนี่ยนะครับมันก็ได้ฟรีเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่ายังไงก็เชียร์ปั้นนะครับทุกคนคิดว่าทุกคนน่าจะมีกันสำหรับตัวของรวนเหมยนะครับเราไปกันต่อครับที่อันดับที่หกอันดับที่หกเนี่ยผมขอยกให้ตัวของ sup เทนทุกตัวนะครับ sup เทนทุกตัวเนี่ยนะครับผมไล่เลยนะตั้งแต่นาตาชา นะครับ อ่ะถามว่าเอ้านาตาชากับลิงก์แล้วก็ไปหลูเนี่ยพี่จะนับทำไมนะครับนาตาชาลิงก์ไปหลูหรือแม้กระทั่งจีพาดนะครับ เอ็ม ซี ไฟตัวของมีนาน้ำแข็งเนี่ยผมบอกเลยว่าคนที่ไม่มี sustain ยังไงคุณก็ควรปั้นสักสองตัวนะครับเพราะถ้าเกิดว่าคุณไม่ปั้นตัวพวกนี้เลยเนี่ยนะครับคุณจะเอาอะไรมาประคองทีม อ่ะ เพราะฉะนั้นตัวพวกนี้นะครับสำหรับคนที่เป็น ไอ ดี ใหม่คนที่เริ่มต้นเล่นมาตั้งแต่ยุคแรกๆในตั้งแต่เวอร์ชันหนึ่งเหมือนกันเนี่ยนะครับ คุณผ่านพวกนี้มาหมดแล้วคุณเล่นพวกนี้มาหมดแล้ว นะครับจนเราได้ sustain tier เทพๆมาเนี่ยนะครับเราผ่านพวกนี้กันมาหมดแล้วเพราะนะตัวละครพวกนี้ควรจะติดอันดับนี้เหมือนกันนะครับสำหรับ ไอ ดี ใหม่ๆก็ตามแต่แน่นอนสำหรับ ไอ ดี เก่าๆนะครับตัวละครที่เก่งกว่านั้นมีครับไม่ว่าจะเป็นตัวของฟูฉวนนะครับผมหลัวชานะครับอเวนทูรินกาลักเกอร์หลินชาหัวหัวแล้วก็ตัวของไฮยาซินนะครับตัวละครพวกนี้ เก่งมากๆนะครับในหน้าที่ของมันเนาะอย่างเช่นฟูนะครับผมที่ทุกคนมองว่าตก meta ไปแล้วยังเป็นตัวละครที่แจก crit rate ทั้ง field ได้นะครับตอนนี้ยังไม่มีตัวไหนทำอย่างนั้นได้นะในฐานะของ sustain นะครับเป็นตัวละครที่แจก crit rate ทั้ง field ได้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยทีมไหนที่คุณยังปั้น crit rate ไม่เสร็จ crit rate ยังไม่ถึงร้อยมันยังขาดอยู่นิดหน่อยคุณสามารถใส่ฟูไป buff ได้ นะครับและฟูเนี่ยยังช่วยรับ damage ทีมได้ด้วยนะครับมันก็มีข้อดีแตกต่างกันไปนะครับอย่างเช่นตัวของวัวหัวนะครับสามารถ gen พลังงานทั้งทีมได้นะครับซึ่งไม่เคยมีตัวไหนทำได้เหมือนกันนะครับมีแค่หัวตัวเดียวที่ gen พลังงานทั้งทีมได้นะครับตัวของไฮยาซีนที่สามารถใช้เลือดของเพื่อนไปเป็น damage ให้กับตนเองได้ถ้าเกิดว่าคุณมีประจำตัวนะครับแน่นอนว่าไฮยาซีนก็ the best ที่น้องข้าวอยู่แล้วนะเพราะว่าดึงเลือดเพื่อนน้องข้าวก็ ulti เต็มไว้นะครับตัวของเวทูลินนะครับที่แจกโล่ถี่มากๆก็ทำให้เห็นแล้วว่าโล่ของเวทูลินที่หนาขนาดไหนนะครับแทบจะเอากันไม่ลงเลยนะครับผมแน่นอนครับ support ตัวอื่นก็เก่งเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นกาลักเกอร์ที่ไปกับทุกทีมทุกทีมจริงๆนะครับทุกทีมจริงๆกาลักเกอร์เนี่ยนะครับลินชานะครับที่เป็น support ทีม super break นะครับแต่เอาซันเดย์ไปดึงแล้วใส่ฟิวเข้าไปแรงเฉยนะครับก็เป็น sustain ที่ติด top tier เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ sustain ทุกตัวผมขอให้อันดับที่หกแน่นอนนะครับเพราะว่าผมถือว่าเก่งทุกตัวคุณมีตัวไหนคุณควรปั้นตัวนั้นนะครับหรือคุณจะปั้นทุกตัวเลยก็ได้นะครับแต่ว่าตัวละครที่มันเก่าไปแล้วนะครับอย่างเช่นไปหลูลิง จีพาด มีนาน้ำแข็งนะครับนาตาชาแล้วก็ ตัวของ เอ็ม ซี ไฟ เนี่ยนะครับอันนี้ก็อาจจะละเอาไว้นะครับถ้าเกิดว่าคุณมีตัวละคร gen ใหม่ๆแล้วสำหรับตัวของ sustain ประมาณนั้นแต่แน่นอนครับคุณจะเป็นจะต้องปั้น sustain อย่างน้อยสองตัวอยู่ดีนะครับประมาณนี้อ่ะทีนี้เราไปต่อกันที่อันดับที่ห้านะครับอันดับที่ห้าเนี่ยนะครับเรามา support กันเยอะแล้วรอบนี้นะครับเรามาอยู่ที่ตัวละคร sub DPS กันบ้างนะครับนั่นก็คือตัวของคลิปเปอร์น้องแมวนะน้องแมวที่คนรู้จักกันนะครับผมน้องแมวเนี่ยนะครับมีความสามารถหลากหลายเป็นลบล้างที่ต้องบอกว่า ในมุมมองของแอดมันคือโทปาร์ตอัปเกรดนะครับหนึ่งก็คือตัวของน้องแมวเนี่ยนะครับมี แอล ซี ลบล้างที่ค่อนข้างจะดีสำหรับสาย support เลยนะครับซึ่งแน่นอนแหละว่าถ้าเกิดว่าวนกลับมาเนี่ยต่อให้คุณไม่เปิดตัวคุณก็ต้องเปิด แอล ซี นะครับอย่างน้อยๆ แอล ซี เนี่ยใช้ได้หลากหลายตัวละครมากๆนะครับน้องแมวเนี่ยนะครับมีความสามารถในการที่ขอแค่ยืนบน field นะครับก็ทำให้ monster โดน damage แรงขึ้นได้ซึ่งความสามารถตรงนี้เอาไปใช้ได้กับทุกทีมนะครับใช้ได้กับทุกทีมเลยนะครับคุณจะใส่ไปคู่กับทีมดอทก็ได้นะครับคุณจะใส่ไปคู่กับทีมน้องข้าวก็ได้นะครับในในกรณีที่คุณยังไม่มีตัวใส่นะครับคุณจะใส่ไปคู่กับทีมเซเบอร์นะครับคุณจะใส่ไปคู่กับทีมอะไรก็ได้ครับแค่น้องแมวเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเหมาะมากสำหรับทีม super break เท่านั้นเองเพราะว่าทีม super break มันแน่นแล้วนะครับทุกคนมันขยับไม่ได้นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของน้องแมวแน่นอนน้องแมวเนี่ยมี damage ส่วนตัวด้วยนะครับสามารถ burst ได้เลยหนึ่ง burst นะครับในในตอนที่เหรียญคุณมากพอและยังมี ulti อยู่นะครับแต่ว่าจริงๆ ulti น้องแมวไม่ได้เก็บยากขนาดนั้นนะครับแน่นอนด้วยความ speed ที่สูงนะครับเก็บแต้มเยอะมากนะครับสามารถ gen แต้มได้เยอะมากๆเพราะฉะนั้นน้องแมวเนี่ยถือว่าเป็นตัวละคร gen สามนะครับแล้วก็เป็นตัวละครถือว่าเป็น support ดี พี เอส ที่ดีระดับหนึ่งเลยนะครับถ้าเกิดว่าวนกลับมาก็เชียร์เปิดนะครับทุกคน อ่ะทีนี้นะครับอันดับที่สี่ครับตั้งแต่อันดับที่สี่ขึ้นไปเนี่ยผมบอกเลยว่าเริ่มตึงละนะครับอันดับที่สี่ผมโรบินนะครับโรบินเนี่ย ต้องบอกว่าตอนที่เข้ามาแรกๆเนี่ยยังมีตัวที่เล่นกับโรบินค่อนข้างน้อยนะครับแต่ณปัจจุบันตอนนี้ตัวที่เล่นกับโรบินค่อนข้างเยอะและต่อให้ไม่ได้เป็นการโจมตีต่อเนื่องโดยตรงโรบินก็ยังถือว่าเป็นตัวละคร support ที่ใส่ได้กับทุกทีมเหมือนกันนะครับถามว่าทำไมโรบินมีความสามารถในการดึง action ทั้งทีมนะครับซึ่งการดึง action ทั้งทีมนี่มันสามารถทำให้โกง cycle ได้นะครับทุกคนก็เลยเป็นที่นิยมในการเล่น นะครับแน่นอนครับต่อให้จะมีประจำตัวหรือไม่มีประจำตัวแค่ความสามารถ ulti ของโรบินเนี่ยก็ดีที่สุดแล้วนะครับไม่ว่าคุณจะเล่นตี้อะไรก็ตามครับโรบินยังไปกับตี้ DoT ได้ด้วยซ้ำนะครับถึงแน่นอนว่าอาจจะไม่ได้ใช้ความสามารถในการ buff critical damage นะครับแต่ก็คือโรบินจะมี buff เอ ที เค อยู่และสามารถโกง action ได้ก็เลยสามารถเล่นได้กับทุกทีมเหมือนกันเพราะนั้นโรบินเนี่ยหนึ่งในตัวอเนกประสงค์มากๆที่ถ้าเกิดว่าคุณมีก็ปั้นเถอะนะครับได้ใช้แน่นอนอยู่แล้วนะครับสำหรับตัวนี้ทีนี้นะครับเราก็จบกันที่โรบินไปเนาะทีนี้เราก็จะไปที่อันดับที่สามกันนะครับซันเดย์นะครับซันเดย์เนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่ามาเป็นตัวท้ายๆของ Gen สองนะครับนั่นก็คือ patch สองจุดเจ็ด เนาะจริงๆณปัจจุบันตอนนี้เนี่ยผมก็ยังมองว่าซันเดย์เหมือนสร้างมาเพื่อ patch สามจุดศูนย์ซะมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยซันเดย์ก็เลยสามารถเล่นใน meta ณปัจจุบันนี้ได้ค่อนข้างดีนะครับมีตัวละครที่เล่นไล่หลากหลายเลยนะครับไม่ว่าจะไปเล่นคู่กับอาร์กริอานะครับจะไปเล่นคู่กับไพนอนนะครับจะไปเล่นคู่กับนักชา หรืออะไรก็ตามที่ต้องการตัวดึง action ซันเดย์สามารถเล่นได้หมดเลย และเป็นตัวดึง action ตัวแรกที่สามารถเล่น speed ต่ำได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเทียบกับตัวดึง action อีก สอง ตัวนั่นคือตัวของโบรเนียแล้วก็ตัวของสปาเคิลเนี่ยส่วนใหญ่ทั้งคู่นะครับจะเป็นตัวของ hyper speed เนาะโบเนียเนี่ยนะครับจำเป็นจะต้องทำ speed สูงไว้ก่อน หนึ่งร้อยหกสิบ อะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะตีหนึ่งครั้ง gen แต้มแล้วก็มาดึงเนาะส่วนซันเดย์เนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องการ gen แต้มเลยนะเพราะว่าซันเดย์มีความสามารถในการ gen แต้มด้วยตัวเองอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดว่าคุณมีประจำตัวของซันเดย์อีกเนี่ยนะครับก็ช่วยเรื่องแต้มเข้าไปได้อีกนะครับแน่นอนครับฮานาบิเนี่ยนะครับจะเป็นจะต้องเล่น hyper speed ในการดึงนะครับเพราะว่าฮานาบิดึงแค่ ห้าสิบเนาะแต่ส่วนซันเดย์เนี่ยดึงร้อยนะครับดึงร้อยซันเดย์ดึงปุ๊บ คนที่ซันเดย์ดึงได้ turn แน่นอน นะครับเพราะนั้นเนี่ยซันเดย์ก็เลยเป็นตัวเลือกแรกๆณ patch ปัจจุบันตอนนี้เลยนะครับในการเล่นกับตัวละครประเภท hyper carry นะครับแน่นอนมีความสามารถในการ gen พลังงานด้วยนะครับนี่คือตัวละคร ห้า ดาวที่เป็น support ตัวแรกที่มีความสามารถในการ gen พลังงานให้กับทีมนะเพราะฉะนั้นตัวละครตัวไหนก็ตามที่ใช้พลังงานเป็นหลักนะไม่ว่าจะเป็นเซเบอร์ไม่ว่าจะเป็นตัวของอาร์กรีอานะครับพวกนี้ต้องกด ulti นะครับเพราะนั้นตัวละครไหนก็ตามที่จำเป็นจะต้องกด ulti ให้ได้บ่อยที่สุดเนี่ยนะผมบอกเลยว่าซันเดย์ก็ควรจะอยู่ตรงนั้นเหมือนกัน แน่นอนว่าซันเดย์อาจจะล็อกหน่อยว่าควรจะเป็นตัวละครประเภท damage critical ได้นะครับถ้าเกิดว่าไม่ใช่ตัวละครประเภท damage critical เนี่ยจะไม่สามารถใช้พลังสูงสุดของซันเดย์ได้เลยเนาะแล้วก็แน่นอนว่าถ้าเกิดว่ามี summon เนี่ยนะครับซันเดย์จะสามารถ buff ได้ตึงขึ้นไปอีกนะครับถ้าเกิดว่ามี summon เนาะแน่นอนตอนนี้ตัวละครที่มี summon เนี่ยอาจจะยังน้อยไปหน่อยแต่ในอนาคตคิดว่ายังไงก็หุ้นขึ้นอยู่ดีนะครับด้วยความสามารถของตัวซันเดย์แล้วนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับอันดับที่สามครับเราไปต่อกันที่อันดับที่สองครับอันดับที่สองเนี่ยไม่พูดมากเลยนะผมบอกเลยว่าตัวนี้เก่งแน่นอนครับทิปปี้นะครับผมทิปปี้เนี่ยนะครับเป็นตัว support นะครับที่เรียกว่าเป็น sup ดี พี เอส ได้ด้วยนะเป็นประสานที่เป็น damage ได้ เอาตรงๆครับทิปปี้มี buff ที่ดีมากๆหนึ่งก็คือ buff จาก skill ต่อสู้ครับที่เพิ่มทะลวงความต้านทานให้ ซึ่งแน่นอนครับคิด turn ที่ตัวเอง ไม่ว่าตัวละคร ดี พี เอส ของคุณจะ speed สูงแค่ไหนก็ตามนะครับทิปปี้ยังสามารถประคอง buff ได้เสมอเพราะคิด turn ที่ตัวเองนะครับต่อให้คุณจะเล่นกับเซเบอร์เซเบอร์จะดึงตัวเองไป สี่ห้า action นะครับสิบ action ถ้าทิปปี้ buff ไม่หมดมันก็ buff ไม่หมดอยู่ดี และเหมือนกันนะครับในกรณีของ ultimate ของทิปปี้นะครับ ultimate ของทิปปี้เนี่ยจะทำให้ monster เนี่ยโดน damage เพิ่มขึ้นนะครับอันนี้คือสรุปโดยรวมนะครับก็มาติดที่มอน นะครับทุกคนมาติดที่มอน เพราะฉะนั้น มันก็เลยกลายเป็นว่าทิปบี้เนี่ยนะครับสามารถเล่นกับตัวประเภท hyper speed ได้ ซึ่ง meta ณปัจจุบันเดี๋ยวนี้เนี่ยมีตัวละครประเภท hyper speed เยอะนะครับหรือว่าตัวละครที่ได้ action สูงๆเนี่ย action บ่อยๆ เยอะมากนะครับหรือแม้แต่กระทั่งจะเล่นคู่กับซันเดย์นะครับซันเดย์ดึง เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณเล่นคู่กับซันเดย์เนี่ยนะครับซันเดย์เนี่ยมักจะให้ตัว DPS ออกไปโจมตีก่อนครั้งหนึ่งซันเดย์ดึงกลับมาแล้วก็ตัว DPS โจมตีอีกทีหนึ่งถ้าเกิดว่าเป็น buff ที่นับที่ตัว DPS เนี่ยผมบอกเลยว่าหมดไวมากๆนะครับแต่พอเป็นทิปปี้นะครับสามารถแก้ไขปัญหาตรงนั้นได้ แน่นอนครับทิปปี้สามารถโจมตีได้ด้วยจากการโจมตีต่อเนื่องของตัวเองนะครับและ damage เองก็ค่อนข้างแรงเลยด้วยซ้ำนะครับในฐานะ sub DPS แล้วผมถือว่า damage ค่อนข้างดีนะนะครับเพราะฉะนั้นทิปปี้สามารถเติม damage ที่ขาดได้บ้างนะครับผมแน่นอนครับตัวละครตัวนี้อเนกประสงค์เหมือนกันนะครับใส่ไปได้กับทุกทีมอาจจะไม่เหมาะกับแค่บางทีมอย่างเช่น ทีมของไพนอนนะครับที่ทิปปี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าไม่ค่อยได้โชว์เลยดีกว่านะครับถ้าเกิดว่าเลือกทิปปี้ไปทีมไพนอนอาจจะใส่ตัวละครตัวอื่นไปอาจจะดีกว่าด้วยซ้ำนะครับสำหรับตัวของทีมไพนอนเนาะแต่ถามว่าใส่ไปด้วยกันได้ไหมใส่ไปด้วยกันได้เหมือนกัน นะครับแน่นอนตัวนี้ไปได้ทุกที่นะครับเพราะนั้นอยู่ใน meta ยาวแน่นอนกันสำหรับทิปปี้เนาะและอันดับที่ หนึ่ง ผมบอกเลยว่าน่าจะผิดคาดสำหรับทุกคนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเล่นเกมมานานนะครับคุณน่าจะเข้าใจความเก่งของ ตัวละครตัวนี้ดี นั่นก็คือผู้บุกเบิกนะครับ เอ้า ทีนี้เริ่มสงสัยแล้วทำไมมันมาอยู่ตรงนี้วะพี่ เอาง่ายๆครับ ผู้บุกเบิกเนี่ยนะครับ ตั้งแต่เริ่มเล่นเกมนี้มาครับ ใครเริ่มเล่นตั้งแต่ patch หนึ่งจุดศูนย์ มา คุณจะรู้ว่าการปั้นผู้บุกเบิกเนี่ยสำคัญมากๆนะเพราะว่าใน patch หนึ่งคุณจะไปจะต้องใช้ผู้บุกเบิกทั้งสอง part นะไม่ว่าจะเป็นทำลายล้างหรืออนุรักษ์ก็ตามในการแบกโลกในช่วงแรกนะครับสำหรับช่วงที่ยังไม่มีตัวละครเยอะๆเนี่ยนะครับผู้บุกเบิกทำลายล้างเนี่ยผมบอกเลยว่าแบกซิมมานักต่อนัด นะผมไหนจะแบกบอสที่แพ้กายภาพมานักต่อนัดเหมือนกันนะครับและผู้บุกเบิกไฟเนี่ยนะครับก็ยังประคองทีมมาแล้วนักต่อนัดเหมือนกันนะผมในช่วงแรกนะครับและหลังจากจบผู้เบิกไฟครับเราเจอผู้บุกเบิกประสานนะครับผู้เบิกประสานเนี่ยเรียกได้ว่าเปิด meta ใหม่ super break ขึ้นมาทันที นะครับตอนที่ยังไม่มีฟิวเนี่ยขาดผู้เบิกประสานไปนะครับตัวละครที่จะไปจะต้องเล่น super break อย่างบูสฮิลไฟเฟอร์ไฟแล้วก็ตัวของแลปป้าเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่า damage ตกไปถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์แต่แน่นอนครับการมาของฟิวทำให้ผู้เบิกประสานก็เทตกลงไป และณปัจจุบันตอนนี้นะครับ อาร์ เอ็ม ซี นะครับหรือผู้เบิกความทรงจำ นะครับสามารถ buff True Damage ได้ณปัจจุบันตอนนี้ทำได้แค่ตัวเดียวและเป็นตัวแจกฟรีซะด้วย แน่นอนครับมีตัวอื่นทำได้อีกอย่างเช่น ตัวของ Tippy อี หนึ่ง ก็สามารถทำให้ monster เนี่ยโดน True Damage ได้เหมือนกันเนาะแต่ผู้เบิกแจกฟรีนะครับทุกคนแน่นอนครับผู้เบิกเนี่ยการันตีมาทุก patch แล้วว่าเก่งมากๆ เพราะฉะนั้นตัวละครตัวนี้มี value ค่อนข้างสูง คุณอย่าลืมว่าเดี๋ยวพอไปดาวใหม่มันก็เปลี่ยน part อีกนะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสเก่งได้มากกว่านี้ อ่ามันมีโอกาสเก่งได้มากกว่านี้ แน่นอนครับ อาร์ เอ็ม ซี เนี่ยสักวันหนึ่งก็จะต้องหล่นจาก meta เหมือนกันเนาะก็อาจจะมีตัวละครมาแทน คล้ายๆกับตัวของ เอ็ม ซี ประสานนะครับที่มีตัวของฟิวมาแทน เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของ อาร์ เอ็ม ซี ก็จะต้องมีตัวมาแทนแน่นอนในอนาคตนะครับแต่ว่าการเปิด meta ใหม่ๆ การเปิด mechanic ใหม่ๆ เริ่มที่ เอ็ม ซี เสมอ เพราะฉะนั้นคุณจะสังเกตว่า เอ็ม ซี meta ทั้ง patch นะครับ คุณจะเจออย่างนี้ตลอดไปแน่นอนนะครับผมเพราะฉะนั้นปั้นไว้เถอะครับตัวของผู้บุกเบิกนะครับได้ใช้แน่นอนนะครับนี่ก็คือแปดอันดับตัวละครที่ปั้นแล้วได้ใช้แน่นอนนะครับคิดเห็นเป็นยังไงคอมเมนต์ลงมาคุยกันได้นะครับผมแล้วก็ขอย้ำอีกทีหนึ่งนะครับว่าความคิดเห็นทั้งแปดอันดับตรงนี้เนี่ยมาจากประสบการณ์การเล่นส่วนตัวเท่านั้นที่เล่นมาตั้งแต่ patch หนึ่งจุดศูนย์ จนถึงณ patch ปัจจุบันที่เล่นมาจนถึง สามจุดห้า แล้วนะครับแล้วก็อีกไม่นานก็คงจะขึ้น patch สามจุดหก แล้วเพราะฉะนั้นใครคิดเห็นเป็นยังไงก็คอมเมนต์ลงมาคุยกันได้เลยนะครับยิ่งมีการคุยหลากหลายมากเท่าไหร่ตัวเกมของเราเนี่ยก็สามารถไปไกลได้มากขึ้นเท่านั้นเนาะเพราะว่าจะมีการถกเรื่อง meta ขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณชอบคลิปนี้นะครับอยากให้ผมทำคลิปแบบนี้อีกก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับทุกคนจะได้รู้ว่าเออทุกคนชอบคลิปแบบนี้นะครับผมโอเคครับก็วันนี้นะครับขอขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็สมัครสมาชิกเข้ามาด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้มากเลยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากจะเติมเกมนะครับผมขอฝากร้านตุ่นมากับพอยต์ของเราไว้ด้วยแล้วกันนะครับโอเคครับวันนี้มีเท่านี้แหละครับบ๊ายบายทุกคน